นั้นข้าพเจ้าจะขอ อัญเชิญบายสีทั้งเก้าชั้นอันอุดมงาม โดยโลกสมมุตินามในไตรเพศทันทิสาปาโมทสังเกตเท่าพระสุเมรุราชท้าวสหบดีพรหม ประสิทธิ์ประสาทไว้สำหรับมงคลนา การยังมีนายช่างชาญชำนาญสันทัดได้จัดกระทำดูท่วงที กระทำด้วยใบตองตะนีนาเป็นกระจาง กาบป่วยขาดตามท้องไม้ แนมเน็บเสียบใส่สุมา มาน งามตะการดูเฉิดฉายมาราเรียงรายประดับปานวิลุโลยรองรับรู้จีเสียบสลับสีผสมเสียบตามระเบียบแบบโบราณบายสีที่งามอย่างนี้เหมือนกับเราท่านได้กระทำทุกวันนี้พอเป็นพิธีกระทำได้ จัดแจงใส่เครื่องกยา บายสีโสภาร้วนแต่งามคบหน้า กัน สาธุ โอว่าจะแก่นารวดลายแก่นารวดลายนะเลยกายนะเป็นแหล่นะมาฟังกระแส แก่นาบายสี หยิบไม้สักระมาถากนะเป็นเสาแกะเป็นดวงดาวอย่างดิบดีแกะชูชกนะวัดเทาราคาชีตอนละแกตีนาชารีกันหา แกะมังกรนะมาตอนขาบแก้วดูเผาแผ่วขาบแก้วชูราแกะนางมายุรีสีโสภาแกะนางมายุราไรลำสวยรู้แกะพระรถนวลูงดงามนะเมื่อตอนมองตามนางเมรีแกะชมยงนะว่าองค์มัตสี จูงจารีอุ้มกันหา แกะพญานาคนวาอาปากพ้นนะว่าเป็นปล่อยฝนนะทั่วท้องฟ้า แกะนะพระรามตามสีดาแกะเป็นนางฟ้ายอดนารีแกะงอนไก่ระเอาใส่ตามช่องมาไรลอยกองด้วยดอกราตรีแลดูสวยงามระถูกตามนะพิธีดีด้วยสวยดีแสงสีสุขสันต์แกะเป็นไก่ฟ้า พญารอเดินเคียคอชูคอคันจะแกะให้เสร็จสำเร็จตามนรักการนะต้องแกะเป็นชั้นนวตามตำรานะกเกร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 ะกเกยว่าแกะใบสีชั้นที่หนึ่งนั่นนะ